ในจังหวัดนครปฐมนอกจากจะมีดีเรื่องของส้มโอแล้วเขายังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่เลยนะคะ ชื่อว่าตลาดน้ำทุ่งบัวแดงค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ แต่ก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้าไปชมธรรมชาติ และความงดงามของดอกบัวอย่างใกล้ชิดค่ะ ไปดูภาพกันนะคะ นี่คือแปลงนาบัวสีสันสดใสจำนวนทั้งหมด 24 ไร่ค่ะ เป็นความงดงามตามธรรมชาติที่อยู่ในตลาดน้ำทุ่งบัวแดง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในพื้นที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม บัวในบึงแห่งนี้เนี่ยมี2สายพันธุ์ สายพันธุ์แรกเป็นบัวโบราณค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ชื่อว่าแดงมะเหมี่ยว สายพันธุ์นี้ดอกจะบานตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนบัวแดงที่ปลูกขึ้นมาทีหลังก็คือจะมีดอกบานเฉพาะในช่วงเช้า หากต้องการชมดอกบัวบานทั้งแปลง ควรจะเดินทางไปชมในช่วงเช้าตรู่จนถึงเวลา 11 นาฬิกาค่ะสำหรับผู้ที่สนใจไปเที่ยวชมทุ่งบัวแดง ช่วงนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะคะ ยังอยู่ระหว่างการตกแต่งสถานที่ และจะเปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หากเดินทางไปวันธรรมดาก็จะได้ชมทุ่งบัวเท่านั้น ยังไม่มีร้านอาหารเปิดบริการค่ะ
ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงแห่งนี้นะคะ สามารถชมบัวบานได้ทั้งวันค่ะ จากเดิมเนี่ยปกติจะต้องรอชมในช่วงหน้าหนาว หรือต้องเดินทางไกลๆก็ หลายคนก็บอกว่าไม่สะดวกสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาที่นี่นะคะ
ค่ะ
ใกล้ขึ้น ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้วค่ะ ใช้เส้นทางมุ่งหน้าไปทางกำแพงแสน ผ่านที่ว่าการอำเภอบางเลนประมาณ 1 กิโลเมตร ท่านก็จะเจอปั๊มเอโซเลยไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นป้ายตัวโตๆว่าตลาดน้ำทุ่งบัวแดงอยู่ทางด้านซ้ายเลี้ยวเข้าไปประมาณ 800 เมตร ท่านก็จะเห็นบัวแดงบานสะพรั่งให้ทุกท่านได้ไปเก็บภาพแล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศกันนะคะ สวยเนอะ
ใช่ค่ะ น่าจะเก็บภาพได้สวยเลยทีเดียวนะคะ